รถเข้าใหม่ค่ะ Toyota C H R คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสายประหยัดนะคะ เป็นเครื่องเบนซินไฟฟ้า ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล จัดมาให้แล้วในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รายละเอียดเหลี่ยมสันคมตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมในคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแอนเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองเลยค่ะ เราอยู่กันที่เดิมเลยนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง แต่ไม่ได้อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะ วันนี้แอนพาพี่ๆมาที่โกดังสามของเรานั่นเองนะคะ วันนี้มีรถหนึ่งรุ่นค่ะ ต้องถูกใจสายไฟฟ้าสายไฮบริดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างคันนี้เป็น Toyota C H R หนึ่งจุดแปด Hybrid High ค่ะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้ราคาหันมาให้แล้วเกินครึ่งแน่นอนค่ะพี่ๆคะก่อนที่จะไปชมในคลิปเต็มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์ของพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวรถเลยนะคะ วันนี้นะคะแอนมีรถหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นแบรนด์แบบว่าต้องบอกก่อนเลยว่าขายดีอันดับหนึ่งแน่นอนนะคะ Toyota C H R หนึ่งจุดแปด Hybrid High ค่ะ ตัวนี้ท็อปสุดเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้แอนจัดมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หายไปเกินครึ่งแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเป็นรถปี ยี่สิบ ด้วยนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ แบบรอบคันเลยค่ะ ตัดดำนะคะ ดำเนี่ยคือหลังคาดำ หูกระจกดำพี่ๆนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ออปชั่นเขาได้มาแบบนี้อยู่แล้วนะ ไฟด้านหน้านะคะ โปรเจคเตอร์เลนให้เรียบร้อยค่ะ เซ็นเซอร์มีมาให้ สี่ จุดนะคะ ฝังมาในกระจังหน้าด้วย แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆเลยนะคะ สวยครบแบบลงตัว เดิมแท้โรงงานทุกจุดเลยค่ะ คันนี้การันตีให้เลยนะคะ ล้อแม็กของเขานะคะ ได้เป็นขอบ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นสีทูโทนด้วยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะพี่ๆคะได้ไปไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะคะ เจ้าของเก่า เจ้าของใหม่นะคะ ใช้กันได้อีกแบบยาวๆเลย แล้วที่สำคัญมาพร้อมกุญแจสำรองด้วยคันนี้นะคะ หูกระจกมองข้างของเขานะคะ ปรับไฟฟ้ามีโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อย กุญแจได้เป็น smart keyless ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยพี่ๆ สวยครบทุกจุดเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ อ่าด้านในของเขาค่ะพี่ๆขาด้านในนะคะคันนี้โอ้โห สภาพแรกเข้านะพี่ๆต้องบอกก่อนนะคะว่าแอนเอามาให้ดูแบบเรียวๆเลย เข้ามายังไงนะคะ เราเอาให้ดูแบบนั้นเลยไม่มีตกแต่งใดๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่เสา A ก่อนเลยนะคะ เสา A ของเขานะคะน็อตต่างๆ ไม่มีแกะขยับเลยพี่ๆนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆนะคะน็อตทุกตัวเหลี่ยมสันคมอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยครบแบบมั่นใจได้เลยอ่ะมาดูที่เสา B เสา B นะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบเช่นกัน scuff plate ต่างๆ ของรถคันนี้นะคะ ตรงรุ่นตรงคันตรงจุดแน่นอน รับประกันได้เลยสวยครบเลยนะคะ เดี๋ยวดูที่ประตูนิดนึงนะคะ แผงประตูของเขานะคะพี่ๆขาตกแต่งด้วยเอ่อตรงนี้ออกแบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็ตรงนี้ของเขาจะเป็นสีดำแบบ black gloss นะคะ สวยครบทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวดูที่เม็ดอาร์ตด้านข้างนิดนึง เม็ดอาร์ตด้านข้างของเขานะคะ ก็สวยครบนะคะ เดิมแท้โรงงานมั่นใจได้เลยพี่ๆจ๋านะคะ ไม่มีรอยบุบใด ๆ เลยนะคะ มายังไงนะคะ ขายไปอย่างนั้นเลยพี่ๆสวยแบบมั่นใจเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันที่ห้องผู้โดยสารนิดนึงนะคะ โอ้โห ดูด้านในเลยนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้ด้านในก็ไม่ได้เล็กจนถึงรู้สึกว่าคับแคบนะพี่ๆจ๋านะคะ โดยสารไปได้เลย สี่ถึงห้า ท่านนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยทุกจุดเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวดูน็อตนิดนึง น็อตของเขานะคะ ฝั่งทางด้านนี้พี่ๆจ๋านะคะ ก็สวยครบทุกจุดเดิมแท้โรงงานเลย ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆนะคะ ฝาประตูก็สวยครบนะคะสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ล็อกเด็กนะคะ มีมาให้เรียบร้อย ซีลยางต่างๆ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะนะคะ สวยมั่นใจได้เลยคันนี้ ไม่มีชนหนักชนหน้าชนข้างมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้าย ด้านท้ายของเขาพี่ๆขาคันนี้ดีไซน์ของเขานะคะ ก็เป็นเฉพาะรุ่นเลยพี่ๆนะคะ สวยทุกจุดจริงๆนะคะ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์ก็มีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ไฟทับทิมต่างๆ สวยครบเลยนะคะ ไฟของเขานะคะ ออกรมดำนิดนึงพี่ๆจ๋านะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ รุ่นไฮบริดนะคะ ไฟของเขาจะเป็นรมดำแบบนี้เพื่อความสว่างในการใช้งานเวลากลางคืนนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนให้ดูด้านในตัวรถนิดนึงนะคะ อ่า โอ้โห นี่ขนาดแรกเข้านะพี่ๆ สภาพยังสวยครบขนาดนี้เลยค่ะ ตรงไหนมีรอย ตรงไหนมีคราบนะคะ แอนดูแลจัดการให้หมดพี่ๆไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูที่ด้านในนิดนึง ของเขานะคะ รุ่นนี้จะได้เป็นยางอะไหล่พี่ๆจ๋านะคะ แม่แรงต่างๆ ประแจต่างๆนะคะ อุปกรณ์เนี่ยแทบจะยังไม่ได้แกะใช้งานกันเลย สวยครบทุกจุดเลยค่ะ คันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวของงัดแงะนิดนึง <laughs> พี่ๆอ่ะมา ให้ดูซีลทางมะพร้าวเลยนะคะ อยู่ครบทุกจุด โอ้โห มั่นใจได้เลยค่ะ ว่ารถคันนี้ไม่มีตกแต่งมาใดๆแน่นอน เดิมแท้โรงงานเลยพี่ๆนะคะ สวยครบทุกจุดเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูซีลยางนะคะ แล้วก็ร่องน้ำน็อตต่างๆนะคะ ทางด้านท้ายว่าไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆเลยพี่จ๋านะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ ทุกจุดเลยคันนี้สวยมั่นใจนะคะ ไม่มีชนท้ายมาแน่นอนค่ะพี่ๆนะคะ สวยแบบครบลงตัวเลยซีลยางต่างๆร่องน้ำต่างๆนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบยังไม่มีแตกมีลายเลยค่ะนะคะ ไฟเดิมแท้โรงงานเลยคันนี้สวยจริงๆนะคะ อยากให้พี่ๆเข้ามาดูตัวจริงนะคะ พร้อมทดลองขับได้เลยค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์เลยยาวๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายฝั่งนี้นิดนึง อ่ามาดูที่ห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับคันนี้เห็นเล็กๆแบบนี้แต่เบาะสามารถปรับพับนอนได้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะพี่ๆขานะคะ สวยครบเลยคันนี้ใครชอบใครถูกใจ แล้วที่สำคัญนะคะเป็นเบนซินไฟฟ้าประหยัดแน่นอนมี ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวแอนมานั่งด้านหน้าให้ดู ขออนุญาตหยิบกุญแจก่อนนิดนึงนะคะกุญแจได้เป็น smart keyless นะคะ แค่พกกุญแจนะพี่ๆก็สามารถเปิดเข้ามาใช้งานรถได้เลยสำหรับคันนี้อ่าขออนุญาตนั่งนะคะ เดี๋ยวขอไล่เรียงมาตั้งแต่แผงประตูเลยนะคะ แผงประตูของเขานะคะ ตกแต่งด้วยดีไซน์นะคะ ตรงรุ่นนะคะ เฉพาะรุ่นเลยสำหรับคันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับหูกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับตามทิศทางสายตาของผู้ขับได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นล็อกกระจกนะคะ ล็อกประตูต่างๆนะคะ ถือว่าตกแต่งได้สวยแบบลงตัวเลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่น็อตต่อเลยอ่าน็อตของเขานะคะ ไม่มีรอยแกะขยับใดๆเลยพี่ๆ สีแต้มเดิมแท้โรงงานยังอยู่เลยนะคะ รับประกันได้เลยคันนี้ไม่มีชนข้างมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตสตาร์ทให้ดูพี่จ๋านะคะ คันนี้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วยอ่าอันนี้คือติดแล้วนะพี่ๆ อาจจะได้ยินแบบว่าเฮ้ยทำไมเงียบจังนะคะสำหรับใครที่เพิ่งใช้ไฮบริดคันแรกนะคะ อาจจะงงๆนิดนึงว่ารถสตาร์ทหรือยังนะคะ แต่ตอนนี้รถทำงานปกติแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูกันที่อ่าเดี๋ยวแอนขอเบาเสียงนิดนึงอ่าขอเบาเสียงนิดนึงนะคะ หน้าจอก็ได้เป็นแบบ touch screen ด้วยคันนี้นะพี่จ๋านะคะ หน้าจอแบบ touch screen สวยครบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันที่พวงมาลัยก่อนไหมคุณนะคะพวงมาลัยของเขานะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ cruise control มีให้ได้ใช้นะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้มีการเตือนสัญญาณการชนด้านหน้าด้วยพี่ๆจ๋านะคะ แล้วก็มีการเตือนระหว่างออกนอกเลนด้วยนะสำหรับ ใครที่มีอาการเหนื่อยล้านะคะในการขับรถนะคันนี้เขามีระบบเตือนอัตโนมัติให้ด้วยนะคะและที่สำคัญพวงมาลัยสามารถปรับทิศทางได้ด้วยนะคะจะขึ้นหรือลงตามสรีระของคนขับได้เลยพี่ๆนะคะถือว่าออปชันเนี่ยเขาจัดมาให้เต็มแล้วสำหรับในคันนี้นะแล้วความเร็วก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะสวยครบทุกจุดเลยนะคะเขาตกแต่งมาได้แบบลงตัวมากๆเลยนะคะคอนโซลด้านบนนะพี่จ๋านะคะจะตกแต่งด้วยหนังด้วยนะคะบุด้วยหนังมาให้แบบสวยๆสีน้ำตาลเลยคันนี้สวยครบแบบลงตัวเลยค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่หน้าจอนะคะหน้าจอของเขานะคะสามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ดี วี ดี นะคะ Bluetooth ยู เอส บี นะคะเชื่อมต่อได้เลยพี่ๆนะคะการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะถือว่าครบครันมีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลื่อนลงมานิดนึงแอร์นะคะแอร์คันนี้ได้เป็นแอร์แบบออโต้แล้วที่สำคัญเนี่ยแยกอิสระด้วยซ้ายขวาแยกกันได้เลยนะคะชอบร้อนปรับร้อนชอบเย็นปรับเย็นนะคะไม่ต้องใช้อุณหภูมิเดียวกันนะอันนี้สามารถแยกซ้ายขวาได้เลยค่ะออปชั่นถือว่าจัดมาให้แน่นเลยสำหรับคันนี้นะคะ Eco Mode ก็มีให้ได้ใช้นะคะคันนี้ถือว่าสวยครบจริงๆค่ะนะคะรอบคันเนี่ยของภายในตัวรถนะคันนี้แอนบอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยครบทุกจุดเลยค่ะนะคะส่วนเกียร์นะคะขอดูเกียร์นิดนึงเกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะเบรกมือไฟฟ้าการลื่นเท่าไหร่มีมาให้ อี วี Mode มีมาให้ได้ใช้คอนโซลด้านกลางตกแต่งด้วยสีดำแบบ black gloss นะคะแล้วก็มีที่วางแก้วเล็กน้อยให้สวยแบบน่ารักเลยค่ะเท้าแขนเล็กๆแบบนี้นะคะถือว่าสวยครบแบบลงตัวเลยนะสวยทุกจุดจริงๆนะคะคันนี้นะกระจกก็ได้แบบตัดแสงด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝ้าเพดานนิดนึงนะฝ้าเพดานของเขานะคะถือว่าสวยครบเลยค่ะไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆเลยนะคันนี้โอ้โหใครใครมาก่อนได้ก่อนนะต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้สวยจริงค่ะเบาะของเขานะคะได้เป็นเบาะหนังแล้วก็ปรับไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นทางด้านปีกหลังตรงนี้นะนะคะส่วนเลื่อนนะคะเลื่อนขึ้นด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยสามารถเลื่อนแบบแมนนวลได้เลยค่ะพี่ๆใช้งานง่ายๆเลยสะดวกสบายสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ มาดูกันที่เครื่องยนต์นะคะของเจ้าไฮบริดคันนี้ว่าจะได้เป็นเครื่องยนต์รุ่นไหนนะคะแล้วประหยัดขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยอ่าโอ้โห อันนี้ให้ดูกันแบบเรียวๆเลยพี่ๆนะคะไม่ได้มีการเตรียมใดๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ช่างช่างกล้องนะคะเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยสภาพเครื่องยนต์นะคะรับมายังไงให้พี่ๆดูแบบนั้นเลยค่ะนะคะถือว่าเครื่องยนต์คันนี้ไม่มีคราบนะคะไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มรั่วซึมใดๆนะคะหม้อน้ำต่างๆไม่มีคราบแตกลายนะคะไม่มีการรั่วซึมเลยพี่ๆอันนี้ให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะคะต้องบอกก่อนว่ารถแรกเข้าพี่จ๋านะคะสภาพขนาดนี้ถือว่าจริงใจสุดๆในการให้ดูนะถ้า อันนี้เราไม่ว่าที่ไหนแล้วกันนะ แต่ว่าที่ของเรานะคะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ คานด้านข้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูทางคานด้านข้างเลยน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะขยับเลยค่ะนะคะคานข้างคานหน้านะคะทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเดิมแท้ทุกจุดไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ เม็ดอาร์ตที่ฝากระโปรงด้านบนค่ะพี่ๆขานะคะรูกลมคมชัดเจนทุกจุดเลยสติกเกอร์ต่างๆมอกต่างๆ อยู่ครบ แผงกันความร้อนก็ยังอยู่ครบทุกจุดเช่นกันนะคะคันนี้สวยครบเลยเป็นเครื่องเบนซินไฟฟ้าแบบ สี่ สูบนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ คันนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตร มีให้เห็นแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะนะคะ สวยครบแบบลงตัวเลย เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ สำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ เจ้าคันที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เป็น Toyota C H R ค่ะ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปสุดหลังคาดำนะคะ แล้วที่สำคัญได้เป็นสีขาวมุกด้วย ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้แอนจัดมาให้ เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ใช้งานแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้น ถือว่าเป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เอกสารง่ายๆเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะ ของเงินเดือนเป็น สองเท่าของค่างวดนะคะ เอกสารก็สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังอย่างละ สาม เดือนก็ได้เช่นกันนะคะ ยิ่งมีเครดิตนะคะ อันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ สองจุดสามเก้า เริ่มต้นนะคะ สวยครบทุกจุดแบบลงตัวเลยค่ะ ใครชอบใครถูกใจนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลย ตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นของทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับวันนี้แอนแล้วก็ทีมงานของเพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ